สองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบแล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เข้ามาข้างในหน่อยสิลูก จะได้อยู่ในกล้อง
เอาไอโอนไอโอนอธิษฐานอธิษฐานโลกเร็ว
อธิษฐาน
อะไรยัง
ยกมือไหว้ก่อนแล้วอธิษฐาน
Happy birthday to you เป่าเป่า เออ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 เอาเปิดไฟเปิดไฟ อยากกินเค้กอยากกินเค้ก
พี่ขอนี่ขอเดี๋ยวไอเดีย
อีกอันหนึ่งแม่มึงตรงนั้นสวิตช์กันนะ
พี่ขอนะ อย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
พี่ไม่เอาเชอรี่
แม่จัดการ
ค่อยเอาโอ๊
แม่จัดการแต่ให้ลูก
ย โอ๊ยขอเชอรี่
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาไอเดียจำเป็นในอะไรอ่ะลูกก็กินด้วยกันนี่
ก็น้องหยิบไปไม่เห็นอะไรลูก
อย่าเป็นคนนิสัยอย่างนี้อ้าว
กินได้กินแบ่งกัน อ้าวกิน
ก็หยิบก่อนจะเป็นอะไรไปอ่ะลูก
เอาหยิบเลยเอาหยิบหยิบหยิบอย่าเพิ่งใจเย็นเอาหมดหมดเชอรี่เอาหมดใช้ไม่ได้อด
คนละลูกคนละลูกลูก
ตัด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 
คอยได้สองลูกคอยได้สองลูก
ไอ้นี่อะไรตัดอ่ะ
เอามีดอะมีดเฉยๆเนี่ยนมสดอันนี้ไม่เค้กนมสด มีดอะมีดเฉยได้
แม่ให้เป๊ะเป๊ะ
แม่จาน
ด้วย